บนถนนเพชรเกษม พื้นที่ ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะบริเวณนี้เรียกว่าตลาดนัดนาง้อตาง้อนะคะเป็นตลาดนัดเช้านะคะเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้าง ใหญ่พอสมควรนะคะในวันที่ มีประชาชน เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตอนนี้นะคะผู้ใดที่ใช้เส้นทางดังกล่าวนะคะ บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้นะคะพื้นที่ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพนะคะเลยสภ.สลุยมาประมาณ500 เมตรนะคะฝั่งขาล่องใต้นะคะตอนนี้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะคะ บรรทุกพ่วง1คันนะคะ เฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็รถเก๋ง2คันรถกระบะอีก1คันนะคะตอนนี้กีดขวางทางจราจรรถติดยาวประมาณ5 กิโลเมตรแล้วนะคะตอนนี้ฝั่งขาล่องใต้นะคะ จึงทำให้พื้นถนนลื่นนั่นเองนะคะ รถกีดขวางทางจราจรทั้งสองช่องทางเลยนะคะตอนนี้ โชคดีนะคะที่บริเวณที่เกิดเหตุนะคะมีช่วงเส้นทางเบี่ยงนะคะ ยังคงใช้เส้นทางได้อยู่นะคะ ยังคงใช้เส้นทางได้อยู่แต่เคลื่อนตัวได้ช้าๆนะคะใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นตลาดนัด
ฮะ